ขั้นตอนการเตรียมพื้นที่อนุบาลนกกระทาต้องทำยังไง คลิปนี้ผมจะพาไปดูครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนที่รักในงานเกษตรทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ SMILE FARM นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการเตรียมพื้นที่ของการอนุบาลนกกระทานะครับ เพราะว่ามีมือใหม่นะครับหลายๆท่านที่กำลังฟักนกกระทาอยู่นะครับ และตอนนี้เนี่ยคือนกกระทาของเขาเกิดมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้นะครับว่าหลังจากที่นกกระทาเกิดมาแล้วเนี่ยเราต้องมีการจัดเตรียมพื้นที่ในการอนุบาลยังไงนะครับ ต้องมีการทำยังไงบ้างนะครับ ซึ่งมือใหม่บางท่านเนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับว่าหลังจากที่นกกระทาของเราเกิดแล้วเนี่ยเราจะต้องมีวิธีการจัดการยังไงตามลำดับขั้นตอนเลยนะครับ ผมจะพาไปดู step การทำงานเลยนะครับว่า หลังจากที่นกกระทาของ SMILE FARM เกิดแล้วเนี่ยทาง SMILE FARM มีวิธีการจัดการยังไงกับลูกนกกระทาที่กำลังเกิดนะครับ ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับว่าการเตรียมพื้นที่อนุบาลเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆนะครับ ก็คือส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของการเตรียมพื้นที่สำหรับอนุบาลนกกระทาครับ แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยเป็นการจัดเตรียมลูกนกกระทาสำหรับนำไปพื้นที่อนุบาลนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูทีละขั้นตอนเลยนะครับว่าการเตรียมพื้นที่อนุบาลเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็ลูกนกกระทาที่เขาเกิดมาแล้วเนี่ยจะต้องจัดการยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะพาเพื่อนไปดูก่อนนะครับว่าพื้นที่อนุบาลเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับผม หลังจากที่นกกระทาของเราเกิดแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับเราอย่าเพิ่งทำอะไรกับนกกระทาของเรานะครับ ก็คือให้เขาเกิดอยู่นั่นก่อนประมาณสักสองถึงสามวันไม่เกินนี้นะครับ เราจะมาเตรียมพื้นที่ในการอนุบาลก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่านำนกกระทาออกมาจากตู้ฟักไข่แล้วค่อยมาเตรียมแบบนั้นอาจจะไม่ทันนะครับ เราต้องเตรียมพื้นที่ของคอกอนุบาลก่อน แล้วเราค่อยไปย้ายนกออกมานะครับ ซึ่งวิธีการเตรียมครับ เบื้องต้นก็คือ เราจะเก็บกวาดขี้นกกระทาชุดเดิมที่เราเลี้ยงออกนะครับ ก็คือหลังจากที่เราเก็บกวาดให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมีการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับสำหรับล้างทำความสะอาดพื้นที่นะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งนะครับ หลังจากที่แห้งแล้วพื้นที่ก็จะเป็นประมาณที่เมื่อเห็นต่อไปนี้นะครับผม อ่า นี่คือพื้นที่หลังจากที่เราเก็บกวาดขี้นกกระทาของชุดเก่าไปแล้วนะครับ พื้นที่ก็จะสะอาดประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เพื่อนเก็บกวาดขี้นกกระทาชุดแรกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการโรยปูนขาวนะครับ ก็เป็นปูนขาวที่ตามร้านเกษตรทั่วไปก็จะมีขายนะครับ อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ เราก็จะโรยให้ทั่วพื้นที่เลยนะครับ อ่า เราก็โรยไปเลยครับ ก็โรยให้ทั่วพื้นที่เลยนะครับ ทุกซอกทุกมุมเลย จุ๊บ ช่วยฆ่าเชื้อโรคนะครับ ที่เป็นเชื้อราต่างๆนะครับ อ่า ก็จะช่วยกำจัดเชื้อราบางส่วนที่ยังตกค้างอยู่นะครับ หรือว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ปูนขาวก็จะช่วยได้นะครับ ชิปก็โรยไปให้ทั่วเลยครับ ชิป โอเค หลังจากที่เราโรยปูนขาวไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการโรยแกลบดิบเข้าไปในพื้นที่อนุบาลนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นแกลบดิบที่เราได้มานะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ ซึ่งวิธีการโรยแกลบนะครับ เราก็จะโรยให้หนาจากพื้นของคอกอนุบาลเนี่ยประมาณสัก ห้าถึงสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็คืออยู่ระหว่าง ห้าถึงสิบ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ทำการโรยลงไปเลยครับ ชุบ อ่า ประโยชน์ของแกลบครับ ก็จะช่วยดูดซับมูลของนกกระทานะครับ ชุบ อ่า ก็โรยลงไปเลยครับ หลังจากที่เราโรยแกลบไปในพื้นที่อนุบาลแล้วนะครับเราก็จะทำการเกลี่ยให้แกลบของเราเนี่ยมีความสม่ำเสมอนะครับดูพื้นที่ตามวิดีโอเลยครับผม อ่าพื้นที่ก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราโรยแกลบไปแล้วนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆโรยแกลบไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมีการวางระบบของหลอดไฟนะครับเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับนกกระทานะครับ ซึ่งหลอดไฟนะครับนี่ครับผมทาง SMILE FARM เราก็จะมีการทำโคมไฟลักษณะนี้ไปด้วยนะครับ ซึ่งการคำนวณหลอดไฟนะครับอันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานคร่าวๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็คือเราจะอนุบาลลูกนกกระทาหนึ่งตัวเนี่ยต่อไฟหนึ่งวัตต์นะครับ นั่นก็หมายความว่าสมมุติว่าเพื่อนๆมีนกกระทาอยู่หนึ่งร้อยตัวนะครับเราก็จะใช้หลอดไฟหนึ่งร้อยวัตต์อยู่หนึ่งหลอดนะครับ หรือว่าอาจจะใช้เป็นหกสิบวัตต์สองหลอดแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อกระจายความอบอุ่นนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ ในฤดูหนาวเนี่ยอาจจะมากกว่านี้นะครับหรือว่าในฤดูร้อนเนี่ยอาจจะน้อยกว่านี้นะครับแต่ว่าคร่าวๆเนี่ยก็คือหนึ่งตัวต่อหนึ่งวัตต์นั่นเองนะครับอ่าอันนี้คือในเรื่องของความอบอุ่นนะครับเราก็จะทำการติดตั้งหลอดไฟนะครับแล้วก็เช็คดูว่าหลอดไฟของเราเนี่ยยังใช้งานได้ปกติไหมนะครับหลังจากที่เราติดตั้งอุปกรณ์โคมไฟเพื่อให้ความอุ่นแล้วนะครับเราก็ทำการทดลองแล้วก็เช็คดูทุกจุดเลยนะครับว่า โคมไฟของเราเนี่ยมีไฟส่องสว่างหรือว่ามีไฟติดทุกดวงหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีความเสียหายเพื่อนๆก็เปลี่ยนนะครับ หลังจากที่เช็คแล้วพบว่าอุปกรณ์ทุกตัวเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับต่อไปนะครับเราก็จะทำการวางถาดอาหารแล้วก็วางถังน้ำไว้นะครับเพื่อเตรียมให้นกกระทานะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนนำนกกระทามาลงก่อนแล้วค่อยนำน้ำนำอาหารเข้าไปนะครับแบบนั้นคือเราจะทำการยากมากเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราวางถาดอาหารลงไปเนี่ยเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะทับลูกนกกระทาได้นะครับก็คือจะทำให้เราทำงานยากขึ้นนะครับเราต้องเตรียมถาดอาหารกับถาดน้ำลงไปก่อนก่อนที่จะนำนกกระทาลงมาลงครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตัวนี้นะครับจะเป็นภาชนะในการให้อาหารของ SMILE FARM นะครับเราก็จะเป็นถาดลักษณะประมาณนี้ครับผมซึ่งขอบของถาดเนี่ยจะไม่สูงมากนะครับเพราะว่าจะทำให้นกกระทาของเราเนี่ยกระโดดเข้ามากินอาหารได้ง่ายนะครับถ้าเพื่อนใช้ถาดที่มีขนาดสูงเกินไปเนี่ยแบบนั้นก็อาจจะมีปัญหาสำหรับลูกนกกระทานะครับ และที่สำคัญครับเราก็จะมีตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นตาข่ายนะครับสำหรับรองไม่ให้นกกระทาของเราเนี่ยเขี่ยอาหารออกไปจากถาดของเรานะครับ และก็เป็นคำถามที่พบบ่อยมากเลยนะก็คือ นกกระทาแรกเกิดเนี่ยเราจะให้กินอาหารไปไหนนะครับ ทาง SMILE FARM เราจะให้เป็นอาหารไก่เนื้อนะครับจะเป็นอาหารไก่เนื้อที่มีโปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางเรามีเครื่องบดเราก็จะบดให้นกกระทานะครับนกกระทาก็จะกินได้สะดวกมากกว่านะครับสำหรับพื้นที่ที่มีเครื่องบดก็ควรจะบดให้นะครับอ่าแล้วก็เทใส่ถาดแบบนี้ไปเลยครับผม ซึ่งถาดหนึ่งนะครับเราจะรองรับนกกระทาอยู่ประมาณสองร้อยตัวนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆเหมือนเดิมนะครับบวกลบได้ตามความเหมาะสมอีกทีนะครับเพื่อนๆก็ดูอีกทีแต่ว่าทาง SMILE FARM เราจะนี่ครับผมหนึ่งถาดลักษณะนี้นะครับ เราจะให้นกประมาณสองร้อยตัวนะครับ อย่างพื้นที่นี้นะครับเราอนุบาลนกได้ประมาณสี่ร้อยตัวเราก็จะใช้ถาดอาหารอยู่สองถาดนะครับก็จะวางกระจายเป็นตามจุดไว้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกทีครับ หลังจากที่เราวางถาดอาหารลงไปในคอกอนุบาลแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาเตรียมน้ำสำหรับนกกระทานะครับ ซึ่งนะครับนี่ครับผมก็คือจะเป็นถังน้ำไก่ใบเล็กๆแบบนี้นะครับ เราก็จะมีการใส่ก้อนหินเข้าไปด้วยนะครับเพื่อป้องกันลูกนกตกน้ำนะครับ และก็ในน้ำเนี่ยเราก็จะผสมเป็นไบโอ บี สิบสอง นะครับสำหรับป้องกันนกกระทานะครับเพื่อไม่ให้เขาป่วยนะครับและก็ที่สำคัญเลยก็คือจะเป็นตัวนี้ครับผม อันนี้จะเป็นยาซัลฟาเมตนะครับที่เป็นยาที่ป้องกันไม่ให้นกกระทาของเราเนี่ยท้องเสียนะครับ อันนี้ไม่ได้ขายของนะครับ ผมไม่มีขายนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่ลงไปในน้ำเนี่ยตามอัตราส่วนที่เขาระบุไว้ข้างขวดนะครับ ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ลูกนกกระทาของเราตายนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยเรื่องของความอบอุ่นเพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าลูกนกกระทาของเราก็ยังตายเนี่ย สาเหตุอาจจะเกิดจากลูกนกกระทาของเราท้องเสียนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ยาตัวนี้นะครับซัลฟาเมตเพื่อช่วยป้องกันนะครับอ่าซึ่งวิธีการนะครับถังน้ำลักษณะนี้นะครับใบเล็กหนึ่งใบเนี่ยเราก็จะให้สลับลูกนกกระทาประมาณสองร้อยตัวนะครับ ก็คือหนึ่งใบสลับสองร้อยตัว ถ้าเกิดว่าเราอนุบาลนกกระทาอยู่ที่สี่ร้อยตัวเนี่ย ก็จะใช้อยู่สองถังเองนะครับ เราก็วางเข้าไปในพื้นที่อนุบาลเลยครับผม ชึบนี่ครับ อาจจะหาเป็นตะข่ายมารองไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันลูกนกเขี่ยแกลบเข้าไปที่ถังน้ำของเรานะครับ อ่าโอเคครับผม ครับผมและนี่ก็คือจะเป็นพื้นที่สำหรับการอนุบาลนกกระทาของเรานะครับ หลังจากที่เราเตรียมพื้นที่เสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม หลังจากที่เราเตรียมพื้นที่อนุบาลเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะไปทำการย้ายนกกระทาที่อยู่จากเครื่องฟักไข่ออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวิธีการเคลื่อนย้ายนกกระทาที่อยู่จากเครื่องฟักไข่เพื่อสลับมาลงพื้นที่อนุบาลเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับผม ต่อไปเราก็จะมาทำการย้ายลูกนกกระทากันนะครับ หลังจากที่นกกระทาของเราเนี่ยเกิดเยอะแล้วนะครับ เราก็จะทำการแยกเปลือกกับไข่ออกจากกันนะครับ เราก็จะแยกตัวนกออกมานะครับ แล้วก็จะนับว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เปลือกของไข่เนี่ยเราก็จะแยกออกไปนะครับ แล้วก็อาจจะมีไข่นกกระทาบางส่วนที่ยังไม่เกิดนะครับ เราก็จะไปส่องไฟดูนะครับว่าใบไหนไม่มีเชื้อนะครับ ใบไหนที่เชื้อตายนะครับ เราก็จะทำการแยกเพื่อเก็บข้อมูลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเลยครับว่าต้องทำยังไงครับ ตัวปิดสวิตช์ก่อนครับผม เราก็จะยกถาดของนกกระทาที่เกิดออกมานะครับ ชึบ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างของ นกกระทาของ Smile Farm แล้วนะครับ เครื่องฟักไข่ของเราก็จะสามารถฟักไข่ได้ประมาณสี่ถาดนะครับ ชึบ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็จะทำการแยกนะครับ ให้ลูกนกกระทากับเปลือกไข่เนี่ยออกจากกันก่อนนะครับ เพื่อจะนับจำนวนว่าลูกกระทาของเราที่เราฟักไข่อยู่เนี่ย จะเกิดอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแยกนกกระทาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงครับ หลังจากที่ผมทำการย้ายนกกระทาออกมาจากเครื่องฟักไข่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการแยกนกกระทากับไข่แล้วก็เปลือกไข่ออกจากกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็นตามนี้เลยนะครับ นี่เป็นลูกนกกระทาที่เกิดมาแล้วนะครับ เราก็จะแยกถาดไว้ต่างหากนะครับ นี่ครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของเปลือกไข่ที่เขาเกิดมาแล้วนะครับ อันนี้คือเกิดแบบสมบูรณ์นะครับ ก็จะแยกส่วนของเปลือกไข่ไว้ต่างหากนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของไข่ที่เขายังไม่เกิดนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ต้องทำการส่องไฟดูนะครับ ว่าใบไหนที่ไม่มีเชื้อนะครับ หรือว่าใบไหนที่เชื้อตายนะครับ หรือว่าใบไหนที่นี่ครับผม อย่างใบนี้ครับกำลังจะเกิดอยู่แบบนี้ครับ เราก็ทำการนำเข้าไปไว้ในตู้ฟักไข่เพื่อลุ้นต่อนะครับ ว่าเขาจะเกิดหรือไม่เกิดนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกประมาณวันถึงสองวันนะครับ และต่อจากนี้นะครับ เราก็จะทำการย้ายนกกระทาของเราเนี่ยไปที่คอกอนุบาลนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเพื่อนๆต้องทำนี่ครับผม อันนี้จะเป็น ใบบันทึกนะครับ ข้อมูลของนกกระทานะครับ ว่านกกระทาของเราเนี่ยเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่พศเท่าไหร่นะครับ และก็จำนวนที่เกิดเท่าไหร่นะครับ เราจะได้รู้นะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็จะทำการย้ายลูกนกกระทาของเราไปที่พื้นที่อนุบาลเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับว่าขั้นตอนของการนำนกกระทาไปที่พื้นที่อนุบาลเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับ อ่ะเราก็ซ้อนฐานแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่พื้นที่อนุบาลกันต่อเลยครับ ไปกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการย้ายนกกระทามาที่พื้นที่ของการอนุบาลแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะติดนี่ครับผมวันเดือนปีเกิดที่เราเขียนไว้นะครับ แล้วก็จำนวนการเกิดเนี่ยติดไว้ในพื้นที่ที่เราสามารถมองเห็นได้สะดวกนะครับ ชึอ่าเพื่อที่เราจะได้รู้ว่านกกระทาของเราเนี่ยมีอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเหมือนกันนะครับ ที่เราต้องทำนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการย้ายลูกนกกระทาของเราเนี่ยลงไปที่พื้นที่อนุบาลนะครับ หลังจากที่เราย้ายนกกระทาเข้าไปที่พื้นที่อนุบาลแล้วนะครับ นกกระทาของเราก็เบื้องต้นเนี่ยเขาก็จะมีการกระจายตัวอยู่นะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้เรียนรู้นะครับอ่าอย่างผมให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับ นี่ครับผม นกกระทาเขาจะเรียนรู้นะครับ หลังจากที่มีเพื่อนนกกระทาตัวนึงเนี่ยเริ่มไปกินน้ำนะครับ หรือว่าไปกินอาหารนะครับ เขาก็จะค่อยๆเรียนรู้นะครับ และตัวอื่นเนี่ยก็จะทำตามกันเองนะครับ นี่ครับผม ลักษณะของนกกระทาที่อยู่ในคอกอนุบาลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการกระจายตัวกันดีแบบนี้เนี่ย ก็คือความอุ่นถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ว่ายังสรุปไม่ได้นะครับ เราต้องสรุปหลังจากที่เรานำมาลงพื้นที่ประมาณสักสามสิบนาทีแล้วนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยบางตัวเขายังไม่รู้นะครับว่าที่ไหนคือที่ที่อบอุ่น ที่ไหนคือน้ำที่ไหนคืออาหารนะครับ เขาก็จะค่อยๆเรียนรู้นะครับ ในบางตัวบางกลุ่มเนี่ยเขาก็ยังจะรวมตัวกันอยู่นะครับ เพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าพื้นที่ไหนเป็นยังไงนะครับ อ่า อันนี้คือบรรยากาศการทำงานจริงของ Smile Farm เลยนะครับ หลังจากที่เราย้ายนกกระทาออกมาจากเครื่องฟักไข่เพื่อนำมาพื้นที่อนุบาลเนี่ย เราจะต้องทำยังไงนะครับ ซึ่งมีคำถามหนึ่งนะครับที่ผมได้รับจากสมาชิกหลายๆท่านนี้บ่อยมากเลยนะครับ นั่นก็คือนกกระทาเนี่ยเราจะอนุบาลถึงอายุเท่าไหร่นะครับ ซึ่งบอกกันเลยนะครับว่าระยะเวลาในการอนุบาลนกกระทาเนี่ยจะไม่ตายตัวนะครับ อย่างสมมติว่าเป็นในช่วงของฤดูหนาวนะครับ เราอาจจะอนุบาลนกกระทาถึงอายุประมาณสามสัปดาห์นะครับ หรือว่าในช่วงของฤดูร้อนนะครับ เราอาจจะอนุบาลแค่อายุสองสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเราต้องดูตามความเหมาะสมอีกทีนะครับ ว่าหลังจากที่เราหยุดอนุบาลแล้วนะครับ ปิดไฟกกแล้วเนี่ย ดูซิว่าพฤติกรรมของนกกระทาของเราจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่านกกระทาเรายังมารวมกันนะครับ นั่นก็แสดงว่าเขายังต้องการความอบอุ่นอยู่นะครับ บางครั้งเราปิดไฟเพราะว่าคิดว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการความอบอุ่นแล้วนะครับ แต่พอตื่นมาตอนเช้าเนี่ยลูกนกกระทาของเรายังมีการตายอยู่นะครับ ในช่วงอายุประมาณสองสัปดาห์นะครับ หรือว่าในฤดูหนาวเนี่ยเราปิดไฟตอนอายุสามสัปดาห์ลูกนกของเราก็ยังตายอยู่เนี่ย แบบนี้ก็คือเขายังต้องการความอบอุ่นอยู่นะครับ ซึ่งการอนุบาลนกกระทาเนี่ยความอบอุ่นคือปัจจัยข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าบางท่านมือใหม่ที่ไม่ได้ควบคุมเรื่องของความอบอุ่นนะครับ ผลปรากฏว่าตายหมดเลยก็มีนะครับ ผมเคยเห็นสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ที่อนุบาลนกกระทาโดยที่ไม่มีความรู้นะครับ ก็คือ มีนกกระทาเกิดมาประมาณสักหนึ่งร้อยหรือสองร้อยตัวแบบนี้นะครับเขาก็เอาหลอดไฟมาตั้งไว้นะครับแล้วก็เป็นห้องกว้างๆใหญ่ๆนะครับโดยที่ไม่ได้มีการทำพื้นที่อนุบาลไว้แบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองจินตนาการดูว่านกกระทาประมาณสักสองร้อยตัวนะครับแล้วก็มีหลอดไฟหลอดเดียวนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ซึ่งแบบนั้นบอกเลยนะครับว่านกกระทาของเราเนี่ยมีโอกาสตายได้สูงมากนะครับ แบบนั้นไม่ควรทำนะครับไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะครับ อ่าผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีพื้นที่การอนุบาลที่มิดชิดลักษณะนี้นะครับ ที่สำคัญก็คือพื้นที่การตั้งวางของเราเนี่ยต้องอยู่ในพื้นที่ของโรงเรือนอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่เพื่อนเห็นรอบด้านนะครับก็คือจะเป็นโรงเรือนของการอนุบาลนะครับ ก็คือจะมีผ้าใบเนี่ยปิดรอบด้านเลยนะครับไม่ให้ลมโผล่เข้ามาด้านในได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเนี่ยทำพื้นที่แบบนี้แล้วก็ตั้งไว้ในพื้นที่โล่งๆนะครับให้ลมพัดผ่านโดยตรงแบบนี้ไม่ได้นะครับแบบนั้นนกกระทาของเราก็จะตายได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับหลังจากที่เพื่อนดูแลตามขั้นตอนที่ผมอธิบายมาแต่ขั้นต้นแล้วนะครับ และก็ในช่วงอนุบาลในช่วงสัปดาห์แรกนะครับเราอาจจะมีการ นี่ครับผม หากระสอบอาหารสัตว์เก่านะครับที่เราไม่ได้ใช้นะครับ มาปิดพื้นที่การอนุบาลไว้นะครับ โดยเราจะเปิดพื้นที่ของคอกอนุบาลไว้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้มีพื้นที่หายใจประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงแรกของการอนุบาลเนี่ยนกกระทาของเรายังไม่ได้ต้องการอากาศในการหายใจมากนะครับ เราก็ปิดพื้นที่เท่านี้พอนะครับ โอเคครับหลังจากที่เพื่อนๆดูตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ได้รู้แล้วนะครับว่าขั้นตอนการเตรียมลูกนกกระทาเพื่อนำมาคอกอนุบาลเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมพื้นที่ยังไงนะครับแล้วก็ในการจัดเตรียมลูกนกเนี่ยหลังจากที่เขาเกิดแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการจัดการยังไงนะครับ หวังว่าเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการอนุบาลนกกระทาเลยนะครับหรือว่ายังไม่มีข้อมูลเลยว่าหลังจากที่นกกระทาของเราเกิดแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการปฏิบัติยังไงนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนดูตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้นะครับแล้วยังพบว่ายังมีข้อมูลบางส่วนที่ผมพูดตกหล่นไปนะครับหรือว่าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจจุดไหนนะครับอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งช่องทางการติดต่อของ Smile Farm ก็คือจะเป็นเพจ Facebook นะครับเพื่อนๆก็สามารถส่งข้อความเข้ามาสอบถาม Smile Farm เพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆสะดวกทาง ไลน์ นะครับก็สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับแล้วก็ ID Line ตามด้านล่างนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถสอบถามปัญหาหรือว่าสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับทางฟาร์มเราก็ยินดีให้คำแนะนำเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมโก้ Smile Farm และช่างภาพการ Smile Farm ก็มีข้อมูลที่อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ